สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็มาดูดวงกับช่องเลขมงคลกันนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของผู้ที่เกิดในลัคนาธนู หากท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาของตัวเองก็สามารถที่จะใช้ราศีธนูรับฟังคำพยากรณ์ได้เช่นกัน ช่องของเราจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตานะ และหลังจากที่แม่หมอได้สรุปภาพรวมของดวงดาวที่เคลื่อนย้ายนะคะ ว่าจะมีอิทธิพลกับเจ้าชะตาในด้านใดบ้างแล้วนะคะ แม่หมอก็จะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยในการทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปนะคะ สำหรับดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายนของชาวลัคนาราศีธนูจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ขอเชิญรับชมรับฟังคำพยากรณ์กันได้เลยนะคะ สำหรับไฮไลท์ที่สำคัญมากๆในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีธนูนั่นก็คือในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้นะคะ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณกำลังจะย้ายราศีย้ายออกจากมังกรเข้าไปสถิตอยู่ในราศีกุมแล้วนะคะ ก็ถือว่าจะเป็นจุดที่จะเกิดผลดีกับตัวคุณนะคะ ในเรื่องของบรรยากาศรอบตัวของคุณนะ พอดาวย้ายออกนะ คุณจะรู้สึกว่าปลอดโปร่งจะสบายใจขึ้นนะคะด้วยความที่ดาวประจำตัวของเราหายจากการเป็นนิจนะคะ ก็จะทำให้ตัวของคุณกลับมามีกำลังเข้มแข็งทั้งกำลังกายและกำลังใจ ที่จะต้องไปต่อสู้แข่งขันกับปัญหานะคะ หรือนะคะว่าถ้าหากก่อนหน้านี้มันมีเรื่องของความคิดมากคิดเยอะนะ มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองในช่วงที่ผ่านมา อาพอดาวพฤหัสย้ายนะคะ ความรู้สึกเหล่านี้มันก็จะน้อยลงไป เอาละค่ะ ดาวพฤหัสโคจรเดินหน้าได้แล้วนะคะและดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีธนู ตั้งแต่ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา ดาวเสาร์เขาก็กลับมาเดินหน้าได้เหมือนกัน ก็จะทำให้บรรยากาศทางการเงินของคุณนะชาวธนู จะกลับมาดีและโดดเด่นมากๆเลย ดาวใหญ่ถึงสองดวงกลับมาเดินหน้าเป็นปกติแล้วเนาะ ดังนั้นอะไรที่คุณรอคอยอะไรที่คุณคาดหวัง คุณจะเริ่มมองเห็นว่าความสำเร็จมันขยับเข้ามาใกล้ตัวคุณมากขึ้น ดาวพฤหัสหายจากการเป็นนิจนะ ทำให้ชาวธนูจะมองเห็นเส้นทางในอนาคตที่ชัดเจนมากขึ้น คุณจะมีสติปัญญาในการที่จะกำหนดเส้นทาง กำหนดอนาคต วางแผนครั้งใหม่ให้กับตัวเอง ส่วนดาวเสาร์ที่เป็นดาวใหญ่ เป็นดาวโทษทุกข์ก่อนหน้านี้นะคะ เขาก็เดินแบบพักบ้าง เดินมนบ้างนะ ก็เรียกว่าเป็นการเดินที่ผิดปกติของดวงดาว ก็อาจจะทำให้เรามีเรื่องของความวิตกกังวล มีความเครียดเข้ามาค่อนข้างเยอะ แต่หลังจากที่เขากลับมาเดินเป็นปกติ แถมเดือนหน้านะคะ ธันวาคม ดาวจะขยับในจังหวะที่เร็วขึ้นด้วยเอาละค่ะ ผลดีๆจากดาวเสาร์นะ มันต้องมีการรอคอยเข้ามา มันอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อย ถึงจะสำเร็จถึงจะได้ แต่เมื่อดวงดาวโคจรมาให้คุณ มาให้ผลประโยชน์ ก็จะมาในลักษณะที่จะได้เงินก้อนใหญ่ ได้เงินก้อนโต เรียกว่าจะได้เงินเยอะนะคะ เงินที่รอ เงินที่หวัง คุณจะมีโอกาสได้รับความสำเร็จเกี่ยวกับการเงิน ตั้งแต่ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปีหน้าปี หกห้า นะคะและในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ตลอดทั้งเดือน ชาวลัคนาราศีธนูคุณจะมีดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ โชคลาภความสำเร็จนะ จะเข้ามาโคจรเข้ามาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ และยังได้ตำแหน่งมาตรฐานทางดวงดาวที่เรียกว่ามหาจักรด้วย แน่นอนค่ะว่าพอดาวโชคลาภโคจรมาทับตัวนะคะ แถมดาวการเงินก็เดินหน้าได้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณทำอะไรก็ง่าย ทำอะไรก็สำเร็จ จะมีโชคดีเกี่ยวกับความรักนะ เรื่องของคนรักคู่ครองเข้ามา หลายคนจะมีโชคดีในเรื่องทางการเงินนะคะ มีเกณฑ์ที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าไม่ได้ซีเรียสไม่ได้คิดอะไรมากนะ แม่หมออยากจะแนะนำนะคะ ให้ชาวลัคนาราศีธนูซื้อติดไม้ติดมือไว้สักใบสองใบนะคะ เพราะเดือนนี้โชคลาภมาถึงตัวแล้ว คุณก็ควรที่จะคว้าโอกาสนี้เอาไว้บ้างนะคะเอาละค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ ชีวิตของคุณก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาอุปสรรคหรือว่าศัตรูเข้ามาอยู่บ้าง เพราะว่าดาวศุกร์ก็ยังเป็นดาวอริเดิมของคุณด้วย แต่คุณก็สามารถที่จะแก้ไข สามารถที่จะเอาตัวรอดได้ หลายๆคนจะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือสนับสนุน support การงานก็เช่นกันค่ะ ก่อน สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณยังโคจรยังสถิตอยู่ในภพลาภะนะ ก็เรียกว่ายังเป็นช่วงที่การงานมีความก้าวหน้าสำเร็จดีนะคะ หางานสมัครงานย้ายงานช่วงนี้นะ ก่อนวันที่ สิบเจ็ด นะ คุณจะทำได้ดีมีโชคดีในเรื่องของการแข่งขัน การสอบเข้าทำงาน การเรียนต่างๆนะ ช่วงนี้จะประสบความสำเร็จดี แต่พอหลังวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนไปแล้วนะคะ ดาวพุธกับดาวอาทิตย์เขาจะย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศของดวงชะตานะ ดังนั้นครึ่งเดือนหลังคนธนูต้องระมัดระวังในเรื่องของเอกสาร สัญญานะคะ การงานต่างๆก็อาจจะเกิดปัญหาได้หรือนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราเหมาะกับการไปทำงานสนับสนุนคนอื่นนะคะ งานไม่ออกหน้าก็จะดีที่สุดนะคะ ใดๆก็ตามค่ะ ดาวศุกร์โคจรมาทับตัวเป็นมหาจักร ดังนั้นนะ ความสุขของคุณมันก็ต้องมาพร้อมกับความเหนื่อย เหนื่อยแล้วจะสำเร็จค่ะ สู้แล้วก็จะรวยนะคะ ในด้านความรักนะคะ ตอนนี้ดาวคู่ครองของคุณยังสถิตอยู่ในภพลาภะ คนโสดนะคะ โอกาสทางความรักดีๆมีเข้ามานะคะ อาจจะได้ไปเจอกันไปพบกันตามสถานที่ทำงานนะคะ อ่า ส่วนคนมีแฟนคนรักของคุณก็ขยันทำงานไม่หยุดนะคะ แถมเดือนนี้นะคะ คู่ของคุณจะนำโชคมาให้ด้วยใครที่อาจจะชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ลองซื้อเลขที่เกี่ยวกับแฟนนะคะ หรือว่าให้แฟนเป็นคนไปซื้อหวยซื้อสลากให้ก็ได้ค่ะ หลังวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ ความรักจะดีแล้วก็โดดเด่นกับคนที่มีความรักทางไกลนะคะ หลายๆคนจะมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่ต่างชาติในช่วงนี้ แต่สำหรับคนที่โสดสนิทนะช่วงครึ่งเดือนหลังคุณอาจจะมีอารมณ์เหงาขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องการกำลังใจจากใครสักคนนะคะ สุดท้ายก็คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังประจำเดือนนี้นะคะ ดาวพฤหัสนะคะ ดาวประจำตัวของคุณกำลังจะย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบ สิบสอง ปี ดังนั้นช่วงก่อนดาวย้ายหลังดาวย้ายบวกลบประมาณสัก สาม วัน ห้า วันนะคะ แม่หมอก็อยากจะขอให้ชาวลัคนาราศีธนูพยายามใช้ชีวิตอย่างรอบคอบมีสตินะคะ ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ ระวังภัยที่มากับน้ำนะคะ และในด้านของสุขภาพช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกเบลอๆนะ ขี้หลงขี้ลืม มึนหัวอ่อนเพลีย หรือว่าอาจจะแสบร้อนบริเวณช่วงหน้าอกก็ได้ประมาณนี้นะคะ ในส่วนวันที่อาจจะต้องระวังตัวให้มากหน่อยนะคะ มีสติแล้วก็อย่าประมาท จะได้แก่วันที่ ห้า หก เจ็ด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสี่ แล้ววันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ในส่วนคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่ เสี่ยงทายได้ไพ่ สามถ้วย Eight of Pentacles และ สิบ เหรียญ เอาละค่ะ เปิดตัวมาด้วยไพ่สามถ้วยนะคะ เดือนนี้ สามถ้วยก็แปลว่าความสุข ความสมหวัง บรรยากาศของการเฉลิมฉลองนะคะ อ่า ช่วงนี้คุณอาจจะได้เจอเพื่อนเจอสังคมมากขึ้นนะคะ คนธนู หลายๆคนจะมีเรื่องของการได้สังสรรค์เข้ามา การท่องเที่ยว การผ่อนคลายเข้ามา เรียกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณสบายใจ ผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ หลายๆคนจะได้ท่องเที่ยว ได้กินของที่อร่อย ของที่ชอบก็ได้ ส่วนไพ่อีกสองใบนะคะ ที่เปิดมาก็เป็นไพ่เหรียญทั้งคู่เลยนะคะ ดังนั้นถ้าเราพูดถึงเรื่องของการเงินในเดือนนี้ต้องบอกว่าสำหรับคนธนูการเงินค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่า Eight of Pentacles ก็เป็นไพ่ที่หมายถึงตัวแทนของความโชคดีนะคะ โอกาสดีๆที่จะลอยมาจากท้องฟ้านะคะ แปลว่าตัวคุณกำลังจะมีโชคดีเกี่ยวกับการเงินเข้ามา มีโอกาสได้รับของมีค่า หลายๆคนจะได้โชคลาภแบบไม่คาดฝัน ส่วนไพ่สิบเหรียญก็จะทำให้บางคนนะมีเกณฑ์จะได้ทรัพย์สินจากผู้ใหญ่นะคะ ได้รับมรดกนะ บางทีคุณพ่อคุณแม่เอาเงินเอาของมีค่ามาให้คุณก็ได้ และในบางคนนะคะที่อาจจะมีสถานการณ์ทางการเงินที่เคยติดขัดมาก่อนหน้ามันก็จะเริ่มมีความคลี่คลายสบายใจมากขึ้นจะมีกระแสเงินสดไหลเข้ามาให้คุณได้จับจ่ายใช้สอยนะคะมีรายรับที่มากขึ้นเอาล่ะบางคนจะได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูลจากครอบครัวจากคนรักนะคะจากคนใกล้ตัวนะคะดังนั้นสถานการณ์ทางการเงินนะคะโชคลาภความรักแล้วนะคะโดยรวมแล้วของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ดวงของคุณอยู่ในจุดที่ดีมากๆไปเกือบตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยกันคอมเมนต์คลิปของแม่หมอนะคะเพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปนะคะหากท่านใดที่ให้เกียรติสละเวลากดไลค์กดแชร์นะกดดูช่องของเรามาโดยตลอดแม่หมอและทีมงานก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ